ฉีกเลยค่ะ ฉีกเลย เบาๆ ได้ยินเสียงมันด้วย ได้ยินเสียงมันด้วย อ่ะ ค่อยๆ แงะ แงะด้านนี้ ได้ยินเสียงไหม อ่ะ แงะอันนี้ออก อ่ะ ตรงนี้ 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 นี่ ตรงนี้ออกเลย นี่ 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 มันใส่ถุงมือแล้วมันยากจังเลย ชึบ ใช่ อ่ะ นี่เลย เก่งมาก
เชนบอกไม่เอา เนี่ยพี่ลีแกะเร็วมากเลย พี่ลีออกมาละ เออ
อุ้ย ไหนพี่ลีไหน
เนี่ยของ
อ่ะ แกะของตัวเองก่อน แกะของตัวเองก่อน
คุณให้เสร็จก่อน
แกะของคุณก่อน
เดี๋ยวคุณดูดิ
มือนึงจับไข่ไว้ไหมลูก เอาไหม
อันไหนตัวเล็กอะ
ตัวเท่ากันหมดอะ
นี่ขามันออกมาแล้วนี่ดู มันหลับอยู่
เอ๊ะ
ตามัน
เวลามีออกไข่ได้ทีนึงตัวนึงออกไข่ลูก
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
แล้วยังไงต่อคะพี่ ถอดคอไว้ อ่ะ โอเค ออกมาแล้ว ช้อนทำมืออย่างนี้
เอาตัดสายสะดือก่อนค่ะ
ตัดสายสะดือ อ่ะ เดี๋ยวช้อนตัดไหม นิ้วโป้ง นิ้วชี้ ตรงนี้นะคะ เก่งมาก
ขอมือหน่อย
นี่เลย เอาจับปล่อยนี่เลย
เอามืออย่างนี้ ล็อกคอไว้ เก่งมาก เบาๆ นะลูก
เอาปล่อยเลย
เอาอาบน้ำให้มันหน่อย
ล้างนะคะ หนูจะปล่อยนะลูก หนูจะปล่อยมือ คุณแม่ช่วยได้ค่ะ
ล็อกไว้อย่างนี้ อ่ะ อาบน้ำให้มัน เอามือข้างหนึ่งลูบมันหน่อย
อู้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 
อาบน้ำให้มัน อ่ะ อาบน้ำ พี่ชอนลูบมันได้เลยลูก ลูบมันได้เลยลูก เออ ลูบไว้ ลูบไว้ เป็นยังไง เอามือลูบไว้ได้เลย มันมีช่วยจับให้อยู่ ใช่ นี่มันร้องได้ไหม
ไม่มีใคร
ได้ยัง
อันนี้ได้หรือยังคะ
อ่ะ ถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปก่อน
หนึ่ง ช้อน มาหันมองกล้องด้วย หนึ่ง
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร มันมีล็อกไว้อยู่
หนึ่ง สอง สาม มองกล้อง หนึ่ง สอง สาม ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ โอเค โอเค
ปล่อย ปล่อย
อ่ะ ปล่อยลงนะ
อ่ะ จับ ป๊า ป๊าขยับเก้าอี้ หลานมา เออ ขยับ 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 อยู่เฉย
ๆ น่าจะต้องจะพูด
สนุกไหม เกียร์กั้วสนุกไหม เฮียกลัวสนุกไหม
อุ้ยอุ้ยดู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 เฉยเฉย ดูเฉยเฉย เออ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  เออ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  น่ารักไหม เชนชอบไหม
เลยวางนะวางเฉยๆไม่เป็นไรแบบอยู่เฉยๆอย่ากลัว อ่ะจับมือเดียวมือเดียวจับ จับดูอ่ะเออจับอีกอ่า
โอ้โห มันกระดุกกระดิก โอ้ยพี่มีในกระเป๋ากี่ตัวคะเนี่ย
อ่ะจับเลย เอาวางไว้วางไว้ ไม่เอาไปแล้ว โอเค วิดีโอนะหนึ่ง ดูหน้า
กอไหลกอไหลพี่ลีตัวหนึ่งโอ้ย อันหนึ่งสอง
โอ้
มันจะไม่รู้ใส่หัวใช่ไหม มีช้อนดูมีช้อนช้อน ช้อนนี่ดูมามี ช้อน
ตัวใหญ่นะ ต้องพอจับปั๊บแล้วก็เนี่ย
นะอย่าปล่อยนะ ถือแล้วอย่าปล่อยนะ โอเค
สองถือเองถือเองล็อกไว้ดูแบไว้ข้างล่าง
น้องจับแล้วเนี่ย
มานั่งฝั่งนี้นั่งฝั่งน้อง
อ่ะเชนจับนี่เชนจับแล้ว
เบาเบาๆนะ
เชนจับแล้ว
ไปนั่งคู่กันปะ
เบาๆใช่ ใช่ครับเบาๆนั่งเลย
อ่ะช้อนจับสิ เออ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 หนึ่งสองสามมองกล้องด้วยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ใส่สองคนมืออย่างนี้นะ โอเคล็อกไว้ล็อกไว้อย่างนี้
อ่ะ อ่ะช้อนอุ้มเรา
ช้อนอุ้มตัวหนึ่งน่ารักมาก
<laughs> เอาเชนหนึ่งสองสามเชน อ่ะ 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 โอเค